อาจารย์พุทธทาส ที่ว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยขอให้ดูผีเสื้อเป็นตัวอย่าง มันอยู่ ตัวมันก็งามปีกของมันก็สวยงาม แต่ละพันธุ์แต่ละชนิดมันก็งามทุกตัวเลย แล้วมันก็อยู่ท่ามกลางดอกไม้ อยู่ท่ามกลางความงาม หน้าที่ของมันก็คือการเผยแพร่ทำให้ดอกไม้เอ่อแพร่พันธุ์ไปอีก กระจายความงามไปอีก ชีวิตของมันนั้นถึงจะสั้น แต่ก็ มีค่านัก ผมก็เลยผูกมาเป็นกลอน ก็จะอ่านกลอนนี้เป็นการเปิดงานไปด้วยนะครับ ชื่อ ผีเสื้อเพื่อสี อันนี้ก็เป็นคำผวนนะ <laughs> ผีเสื้อเพื่อสี คือใส่อันนี้เราอึดอัด <laughs> ขอถอดเลย <laughs> ผีเสื้อเพื่อสีฮะ ฉันเกิด จากดอกไม้ ฉันเกิดจากดอกไม้ ที่ละมุนละไมสี แตะแต้มให้ดอกนี้และดอกนั้นบรรจงฉาย ประดับประดาดอกและประดิษฐ์ประดอยลาย ลงสีแล้วเรียงสายระบายเส้นเล่นสีสัน กระพริบกระพริบพร้อย กระพือลอยวิลาวัน เชิดฉันนี่คือฉัน คือผีเสื้อผู้แสนสวย ฉันอยู่กลางหมู่ไม้ กลางสายลมรินรินรวย ชื่นชื่นมาชายช่วยน้ำค้างค้างยังหมาดชื้น ปลายปีกจะโปรยปลายค่อยเกลื่อนกลายความกลมกลืน โยงใยความยาวยืนแห่งวิญญาณอันงดงาม ชีพนี้คือผีเสื้อ ชีพนี้คือผีเสื้อ เพื่อรังสรรค์สิ่งเรืองราม มาอยู่แม้ชั่วยามก็งามนัก มีค่านัก มาอยู่แม้ชั่วยามก็งามนัก มีค่านัก ขอกล่าวเปิดงานด้วยกลอนบทนี้ครับ ขอบคุณครับ ผีเสื้อเพื่อสีวันนะฮะ
ขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นการมอบของที่ระลึกนะคะ ทางมูลนิธิมดชนะภัยจะมอบช่อดอกไม้ให้กับอาจารย์ศรีวรรณค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ อาจารย์ศรีวรรณจะมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับ ท่านพระพระเมธีวชิโรดมค่ะ
วางข้างหลังก็ได้
ต้องต้องยืนไหมคะ ไม่ต้องก็ได้ยืนนะคะ
วางไว้บนโต๊ะข้างในอ่ะ ยืนยืน ยืนข้างๆครับยืนข้างๆครับไปทางนี้เลยครับ
โอเคครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับท่านครับขออนุญาตครับเดี๋ยวสิว่างครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีปากกา เมจิกอะไรมีไหมเมจิก เมจิกหนา เดี๋ยวมันออก เมจิก
ที่ไม่นิมนต์ให้ไปรับที่กัน
เอาแค่นี้พอ เออขึ้นได้ อาจารย์ไปเซ็นก่อนนะ
อาจารย์ด้วยค่ะ
เอาเลยเจ้าของงาน
ค่ะ
เจ้าของงานเจ้าของงานอาจารย์ต้องเซ็น
เป็นเป็นคนที่ทำให้เราได้พบกันหมด
ใช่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 
พี่วิทย์ขออนุญาตนะครับพี่
อาจารย์อาจารย์ไปเซ็นฝั่งนู้น
นี่ครับนี่กันน้ำนี่กันน้ำ
เนี่ยคู่มือสอนธรรมของพระอาจารย์
ค่ะค่ะอาจารย์ ต่อไปยาตั้งนานแล้วเดี๋ยวจะอยากจะไปถวายไม่อากาศจังหวะ
พอดีเลย
ค่ะ อาจารย์ต่อบอกอาจารย์อาจารย์มาดีใจมาก
นี่เคลียร์คิวล่วงหน้าให้เลยนะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะอาจารย์ศรีวรรณจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณนวรัตน์ณพงษ์ไพบูลย์นะคะ
โอ้อาจารย์ด้วยนะเนี่ย ให้ให้อาจารย์เนานะ โอเค
ขออนุญาตกล้องนี้ครับสองท่านครับ ครับ ขอบคุณครับ
ที่เราอุดมด้วยความรักหนูเอาหัวใจเต็มจาน
แต่ตรงนี้
ใส่ใจใส่จาน
สาธุ
นี่น้ำองุ่นของเพื่อนค่ะก็ทำไร่เอง
อันนี้พระอาจารย์เอามาแสดงมุทิตาจิตวันนี้นะ อาจารย์ถือถ่ายรูปด้วยอาจารย์เนาด้วยอ่ะ คนละเล่มอาจารย์เนาส่งให้หน่อย
ครับผมขออนุญาตกล้องนี้ครับทุกท่านครับพร้อมครับหนึ่งสองครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะอาจารย์ศรีวรรณมอบของที่ระลึกให้กับดรสุทธิศักดิ์สวรัมย์นะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะเดี๋ยวเชิญ ทุกท่าน มาถึงอ่ะ เดี๋ยวเราจะมูฟทุกคนนะคะสามารถมายืนข้างๆอาจารย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมนะคะ แล้ววันนี้เรามีกล้องพิเศษด้วยนะคะเดี๋ยวกล้องดิจิตอลถ่ายก่อนนะคะ เชิญเชิญมายืนด้านหลังด้านข้างได้เลยค่ะยืนหน้าบ้านนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะเป็นงานประวัติศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ
พี่ปอย พี่ปอยเดี๋ยวขอกล้องกล้องกล้องตัวนั้น
เดี๋ยวหลังจากกล้องดิจิตอลนะคะเราจะมีกล้องคลาสสิกนะคะโดยอาจารย์ เฉลิมชัยนะคะจะถ่ายให้เรา เดี๋ยวเราถ่ายรอบนี้ให้เสร็จก่อนนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะ
เอาหนังสือไปด้วยนะ
สามารถ เอียงมาด้านข้างอีกหน่อยได้ใช่ไหมคะ
นะครับโอเคขออนุญาตชุดนี้นะครับ